วันนี้พวกเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเหล้าหวานขวดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเห็นในบาร์ต่างๆ มาบ้างไม่มากก็น้อย ซึ่งเหล้าขวดนี้นะครับก็คือเจ้าเหล้าหวานจากเชอรี่ ที่มีชื่อว่า Maraschino Liqueur นั่นเองครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของเหล้าหวานขวดนี้อาจจะต้องย้อนกลับไปในช่วงยุคกลาง หรือประมาณ หนึ่งพัน ปีที่แล้ว ที่คณะสงฆ์ใน Ragusa ซึ่งปัจจุบันน่าจะอยู่ในบริเวณเมือง Dubrovnik ประเทศ Croatia ครับ ซึ่ง ที่แห่งนี้ก็เริ่มผลิตเหล้าหวานจากเชอรี่สายพันธุ์ท้องถิ่นที่มีชื่อว่ามารัสกาและนั่นก็น่าจะเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เหล้าหวานชนิดนี้ได้ชื่อว่า Maraschino Liqueur นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ ตามกำลังในการผลิตที่ยังน้อยอยู่ในเวลานั้น แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปจนกระทั่งมีพ่อค้าชาวเวนิสที่มีชื่อว่า Francesco Drioli เริ่มผลิตเหล้าชนิดนี้ในสเกลระดับอุตสาหกรรมในประเทศ Croatia เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานครับ ความดีงามของเหล้าชนิดนี้ก็ถูกเชิดชูและสรรเสริญโดยนักดื่มมากมาย ซึ่งนั่นรวมไปถึง King George ที่ ห้า ของประเทศสหราชอาณาจักรอีกด้วยครับ